สวัสดียามเช้าครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังชม YouTube Channel ของ NattiponResort นะครับ วันนี้นะครับหมอกลงที่รีสอร์ทแต่เช้าเลยครับ ผมเลย ลงมาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 6:30 น.นะครับ ประมาณ 6:30 น.นะครับ ของเช้าวันที่ 5 มกราคม 2555 นะครับ ปีใหม่ของเราเลยนะครับ วันนี้หมอกลงพอสมควรเลยครับ บรรยากาศช่วงเช้านะครับ ได้ยินเสียงไก่ป่าปลุกร้อง แต่เช้าเลยครับวันนี้ แม่เดี๋ยวเราเดินมาดู โซนนี้ดีกว่าครับ ช่วงนี้ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ หรือว่าคุณที่รักท่านใดนะครับ ที่มา ใช้บริการทางรีสอร์ทนะครับ อย่าลืม นำเสื้อหนาวมาด้วยนะครับ ช่วงเช้าอากาศอาจจะหนาวสักนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิ สดๆกันดีกว่าครับ ว่าณตอนนี้นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่กี่องศานะครับ แม่ผม มี ที่วัดเลยนะนี่ดูกันสดๆเลยครับ ประมาณ 15-16 องศาเซลเซียสนะครับ แม่ อยู่ที่ต้นงิ้วเลยฮะนี่ต้นงิ้วเราสูงมาก แม่มีแมวมาเหมียวเหมียวแต่เช้าครับ ไม่รู้หนาวหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมจะ มาโซนตรงรีสอร์ทนะครับ ตรงห้องอาหารนะครับ ไปดูบรรยากาศหน้าห้องอาหารช่วงเช้าวันนี้นะครับ โอ้ มีไก่ป่า มาหาอาหารเช้าซะด้วยนะเนี่ย แม่เดี๋ยวไปดูดีกว่าฮะ ปกติเจ้าไก่ป่านี่จะ อยู่ทางด้านหลังรีสอร์ทนะครับ เช้าๆพวกเขาก็จะ มาปลุกพวกเรานะฮะ ตีห้า ตีห้านี่ได้ยินเสียงแล้วครับ มาตอนนี้ เห็นอยู่3ตัวนะครับ ออกหาอาหารแต่เช้าเลยครับ ก็ได้บรรยากาศอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ สดๆฮะ ตอนนี้รู้สึกยังไม่มีใครตื่นเนาะ ก็นำภาพ นำมาฝากคุณชุรักและก็ท่านผู้ชมที่กำลังชม YouTube Channel ของ NattiponResort เรานะครับ มีโอกาสก็มาใช้บริการกันได้นะครับ บรรยากาศดีมากๆครับที่นี่ ขอบคุณครับ